สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผมพี่น้อง บ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ กินซุปหน่อไม้พี่น้องครับผม เต็มจานเลยพี่น้อง กินไปจนเกือบหมดแล้วพี่น้อง 10 นาที ลืมถ่ายคลิป กดไปแล้วแต่ว่ามันเด้งออกพี่น้อง โอ้ย ข้าวจนจะหมดเลยนะพี่น้องเด้อ ผักกับผักแกล้มพี่น้องครับ มะเขือบักแตงครับผม ต้องว่าระยะห่าง พาพี่พาน้องลงมือเลยพี่น้อง ไป เฮ้ย <laughs> เอาพี่น้อง ยังพอที่จะได้คลิปอยู่ ไปครับผม นี่ แตงคำใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ย ซุปหน่อไม้ต้องเผ็ดๆ แล้วคำใหญ่ๆ โอ้ ความผิดพลาดเกิดบ่อยพี่น้องนะครับ หลายครั้งแล้วนะครับ ที่แบบ ถ้าเกิดมีคนโทรเข้ามาก็ตัดเลยพี่น้อง เผ็ด แซ่บ คำใหญ่ๆ โอ้ย เผ็ด แบตก็สิเบิดพี่น้อง เผ็ดก็เผ็ด แบตมือถือก็จะหมด โอเคพี่น้องครับผม อำลาพี่อำลาน้องครับผม อำลาพาจาก สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม